กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสุดาวรรณ โคตรเนตร ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ขออนุญาตนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนค่ะ กิจกรรมที่ได้ดำเนินการคือ Plan Do See Reflection นะคะสำหรับ Plan นั้นก็คือคุณครูได้มีการวางแผนร่วมกันกำหนดปัญหาว่าจะแก้ปัญหาอะไรก่อนนะคะสำหรับกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศที่ดิฉันได้รับผิดชอบสอน เราได้ตกลงกันว่าปีนี้เราจะแก้ปัญหาในเรื่อง ทักษะการใช้เทคโนโลยี ซึ่งเป็นทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของนักเรียน เนื่องจากว่านักเรียนใช้โทรศัพท์บางครั้งก็ไม่ถูกกาลเทศะนะคะ เราก็เลยมาตกลงกันว่าควรจะนำทฤษฎีอะไรบ้างที่จะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ ก็เลยได้ทักษะเทคโนโลยีบูรณาการในหน่วยสาระการเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็ Task Based Learning นะคะ ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมโดยใช้ภาระงานเป็นฐาน Active Learning นะคะ นะคุณครูเองก็ต้องนำเทคโนโลยีไปบูรณาการในการสอนเช่นกันนะคะ เราก็ได้มีการวางแผนร่วมกัน แล้วก็เขียนออกมาเป็นวงรอบว่า ในภาคเรียนนี้คุณครูท่านใดจะเปิด Open Class วันที่เท่าไหร่บ้าง หลังจากนั้นนะคะ เราก็มีการวิพากษ์แผนการสอน คุณครูจะทำแผนการสอนจะทำข้อสอบแบบทดสอบหลังเรียนหรือนวัตกรรมที่จะใช้สอนเช่นพวกแบบฝึกนะคะหรือบางคุณครูบางท่านมีเว็บไซต์ สร้างเว็บไซต์นะคะหรือใช้กิจกรรมอย่างอื่นนะคะอย่างตัวดิฉันเองใช้แบบฝึกหัดคู่กับหนังสืออีบุ๊กอย่างนี้เป็นต้นนะคะแขวนไว้ให้นักเรียนเข้าไป ศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ อย่างนี้นะคะเราก็มา Open Class แล้วก็คุณครูเข้าไป สังเกตการสอนค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมของคุณครู ที่เราได้บันทึก การสอนไว้นะคะ นี่เป็นการสอนของคุณครูชาวต่างชาติค่ะ นะคะ ก็สอนนักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะปฏิบัตินะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำกิจกรรม reflection ค่ะ ก็คือการสะท้อนผล นะสิ่งที่เพื่อนครูเข้าไปสังเกตการสอน ว่าพบข้อดีนะคะเราจะเน้นดูที่ข้อดีว่าคุณครูทำสิ่งใดเป็นจุดดีจุดเด่นนะคะแล้วก็มีตัวอะไรที่ควรจะปรับปรุงนะคะอย่างเช่นในเรื่องของทฤษฎีที่เราได้ตกลงกันคุณครูบางท่านอาจจะยัง ใช้เทคโนโลยีน้อยหรือให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มเนี่ยก็ยังน้อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าครูบางท่านก็ได้นวัตกรรมขึ้นมานะคะอย่างเช่นบางคนได้สร้างเว็บไซต์นะคะบางคนได้สร้างกิจกรรมอย่างอื่นนะคะเช่นการสอนก็ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาคุณครูบางท่านก็ใช้แอปพลิเคชันไวท์บอร์ดนะคะหรือใช้ Google Meet พวกนี้นะคะเข้ามาช่วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็มาสรุปร่วมกันว่าควรจะเป็นโมเดลอะไรที่เราได้จัดขึ้นนะคะจากทฤษฎีที่เราได้ใช้ร่วมกันนะคะเราก็ได้ใช้ทฤษฎีสี่ทฤษฎีนี้บูรณาการออกมาเป็นโมเดล ทู ที ทู เอ โมเดลค่ะ นะคะตัว T สองตัวแรกนั้นตัวแรกก็คือ Task Based Learning นะคะการใช้ภาระงานเป็นฐาน ตัว T ตัวที่สองก็คือเทคโนโลยีนะคะ ตัว A ตัวแรกคือ Active Learning นะการเรียนรู้เชิงรุกนะคะแล้วตัว A ตัวถัดไปก็คือหลังจากที่เราสอนนักเรียนแล้วนะคะก็จะมีการ after action review ก็มีการ เอ เอ อาร์ กับนักเรียนตลอดว่ากิจกรรมของนักเรียน ที่ส่งผลงานนะคะควรจะมีการปรับปรุงอะไรอย่างไรอย่างเช่นในส่วนตัวของดิฉันเองนะคะได้ให้นักเรียนทำคลิปวิดีโอกันจากการเรียนรู้นะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่นำเสนอคือหน่วยสิ่งแวดล้อมนะคะคือหน่วยสิ่งแวดล้อม environment แล้วก็หน่วย place and people ค่ะนักเรียนก็จะนำเสนอนะคะไปทำคลิปวิดีโอแต่ว่ากว่าจะได้วิดีโอที่ดีออกมาคุณครูก็ต้อง after action review กับนักเรียนทั้งห้องตลอดนะคะนักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ดูผลงานเพื่อนดูสิ่งที่คุณครูคอมเมนต์เสร็จแล้วนักเรียนก็ไปปรับนะคะจึงได้เป็นนวัตกรรมที่ดีของนักเรียนออกมานะคะแต่ละกลุ่มค่ะ และตัวสุดท้ายคือกำลังดีนะคะ ทู ที ทู เอ กำลังดีโมเดลเนี่ยกำลังดีคือ development ก็คือนำไปปรับปรุงพัฒนานะงานของตัวเองให้ดีขึ้นเป็นลักษณะวงรอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะในส่วนกิจกรรมเพิ่มเติมสำหรับกิจกรรม PLC ในกลุ่มสาระระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะสิ่งที่ดิฉันได้ทำแล้วก็นำมาปรับปรุงในของปีนี้ที่มีความภูมิใจนะคะก็คือว่าได้เสริมค่ะจากปีที่แล้วเราได้แค่บันทึกการทำกิจกรรม PLC นะคะแบบนี้นะคะก็จะมีท่านผู้อำนวยการเข้าร่วมด้วยนะคะแต่ปีนี้ที่ดิฉันได้ทำก็คืออยากดู reflection ว่าคุณครูมีความคิดเห็นอะไรอย่างไรในการที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นก็เลยได้ทำแบบประเมินความพึงพอใจนะคะว่าเราควรจะปรับอะไรตรงไหนอย่างไรแล้วตัวคุณครูเองแต่ละท่านเนี่ยเห็นว่าตัวเองสอนโดยใช้สี่ทฤษฎีนี้มากน้อยอย่างไร นะค่ะจากกิจกรรมที่ได้ทำมานะคะก็ส่งผลให้ ได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะคะอย่างเช่นกิจกรรมทางสำนักงานเขตได้ สนับสนุนให้คุณครูได้สร้างนวัตกรรมได้รับรางวัลในโรงเรียนท่านผู้อำนวยการได้สนับสนุนให้คุณครูสร้างนวัตกรรมมีการประกวดนวัตกรรมเนื่องในวันครูนะคะได้รับรางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์และรางวัลที่น่าภูมิใจยิ่งก็คือรางวัล OBEC Award ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาค่ะดิฉันขอจบการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ